ทุกครั้งที่ผมกดเข้าแคตตาล็อกครับ มันจะมี option หนึ่งที่ผมไม่เคยสนใจมาเลยครับ นั่นคือ option emote เพราะว่าเกมส่วนใหญ่ที่ผมเล่นครับ มันเป็นเกม อาร์ หก ครับ แล้วเกม อาร์ หก เนี่ยมันใช้ emote พวกนี้ไม่ได้ครับ แต่เมื่อ สอง วันที่แล้วครับ ผมได้เปลี่ยนอวตารใหม่ และผมต้องการ emote เท่ๆ เพื่อมาตั้งโปรไฟล์ครับ แต่พอกูกดเข้ามาในช่อง emote ครับ กูเจออะไรแบบแบบเนี้ยแบบเนี้ยพวกมึงเห็นไหมแบบเนี้ย และด้วยความสงสัยมากๆของผมครับ มันเลยทำให้ผมเนี่ยไปนั่งดูว่า emote ใน Roblox ยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆแบบนี้เยอะไหมซึ่งแม่งโคตรเยอะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดู emote แปลกๆใน Roblox ครับ หากคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ก็ก็ดูต่อแค่นั้นแหละ เรามาเริ่มกันจากท่าแรกครับกับท่าเอ่อ <laughs> ผมไม่รู้ตั้งชื่อท่าว่าอะไรเดี๋ยวมันเป็นท่าแบบที่มึงเต้นเป็น คือมึงเป็นแมงมุมครับท่านผู้ชม แล้วมึงเป็นแมงมุมที่เต้นแบบไอ้เชี่ยหากคุณอยากทำอะไรแปลกๆให้เพื่อนคุณดูครับคุณลองทำท่านี้ดูครับ เพื่อนมึงเนี่ยจะเลิกคบกับมึงทันทีครับ เลิกคบไม่พอนะ เรียกมึงเข้าโรงพยาบาลด้วยท่าถัดมาครับท่านี้ผมสาบานได้ว่ามันตั้งชื่อ emote ว่าเจสันวอฮีครับแต่แบบมึงช่วยบอกเขาว่าเจสัน ในท่าเต้นท่านี้ดิ มึงบอกดิว่ามันมีอะไรเหมือนเจสันนะแล้วแบบท่ามันเหี้ยมากมึงมันแบบ คือกูอธิบายไม่ได้ <laughs> กูอธิบายไม่ได้มึงดูเอาเองแล้วกันสำหรับท่าถัดมาครับท่านี้คือเหี้ยแบบเหี้ยมากครับ ผมแนะนำว่าหากใครกำลังกินข้าวอยู่เนี่ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าแบบมึงน่าจะแดกไม่ลงแน่ๆครับเพราะท่าถัดมาเนี่ยคือท่าที่มึงเบ่งขี้ครับ <laughs> ใช่ครับท่านผู้ชม มันคือท่าที่มึง มึงเบ่งขี้ ไอ้เหี้ยมึง โอ้ยยังเหี้ยเลยมึงแล้วแบบโอ้ยเหี้ยกูรับไม่ได้มึงคือ ใครมันหาทำวะไอ้สัตว์ ใครมันหาทำวะล้างตาทำไมวะเพื่อนมึงไปเห็นอะไรมาวะ โอเคกูเข้าใจมึงละ emote ถัดมาครับพอๆกับไอ้ท่าขี้เลยครับคือมึงโก่งตูดขึ้นครับมึงทำไปทำไมกูก็ไม่รู้ครับจุดประสงค์ของ emote เหี้ยนี่คืออะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันท่าถัดมาครับอันนี้กูสาบานว่าปกติกว่าสองท่าที่แล้วครับอันนี้คือเป็นท่าหมาน้อยน่ารักครับถึงแม้มันจะดูแปลกๆไปหน่อยแต่สำหรับผมว่าก็แอบน่ารักดีนะอย่างน้อยมันก็ดีกว่าสองท่าที่แล้วอ่ะท่านผู้ชมท่านผู้ชมจำนี้ได้ปะอากูเสีย คือ ไอ้เหี้ยมีมอย่างเก่าเลยไอ้เหี้ยกูชอบท่านี้ว่ะท่าถัดมาครับพวกมึงดูกันเอาเองแล้วกันครับกูไม่ค่อยอยากจะอธิบายเท่าไหร่ท่าถัดมาครับกับเฮลิคอปเตอร์ครับผมว่าผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากเกี่ยวกับท่านี้หรอกครับท่าถัดมาครับอันนี้แม่งออกน่ากลัวนิดหน่อยครับคือมันจะแยกส่วนตัวมึงไปเป็นหลายส่วนครับแล้วมึงก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวสูง ท่าถัดมาครับกับท่าฟูโม่ครับท่านี้เนี่ยจะเปลี่ยนมือให้กลายเป็นฟูโม่หมุนไปหมุนมาครับ และนี่คือสภาพของเด็กป สอง ครับตอนที่เขาโดนยึดแท็บเล็ตและบอกว่าห้ามเล่นเกม Steal a Brainrot ท่าถัดมาครับท่านี้เนี่ยใช้แล้วอาจจะโดนแบนครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณครับหายไปเลยครับหายไปเลยอ่ะหายไปไหนไม่รู้ครับซึ่ง อยู่บนนี้ครับใช่ครับคุณสามารถใช้ประโยชน์จากท่านี้ในการกวนตีนคนอื่นได้ครับท่าถัดมาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าควรเรียกท่านี้ว่าอะไรครับคือมันเอาตีนกับหัวมึงเนี่ยมันยัดกันไว้ในตัวครับซึ่งถามว่าทำไปทำไม กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันทำไปทำไมท่าถัดมาครับท่านี้น่ากลัวมากครับคือกูไม่รู้ว่าตัวละครกูมันเป็นอะไรครับคือมันบิดแบบเหมือนโดนผีเข้าอ่ะมึง อ่ากูขี้เกียจนะขออีกห้านาทีได้ไหมกูยังไม่อยากลุกจากเตียงตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยท่ามันโคตรได้ท่าถัดมาครับกับ Arona Dance ครับท่านี้แม่ง เอาจริงต้นฉบับมันก็ดูแบบแปลกๆอยู่แล้วนะพอมาเป็นใน Roblox แล้วแบบเป็นตัวละครกูเนี่ยแม่งเหี้ยมากเลยเดี๋ยวนะมันมีแอนิเมชันซอมบี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วมึงจะทำ emote ขึ้นมาทำไมอีกวะผมไม่คิดว่าผมจะเจอสิ่งนี้ใน emote ครับ คือคือมัน มันเปลี่ยนเราครับเป็นไอ้เครื่อง ไอ้เย้ยวิ่งกูแต่ละอันไอ้สัตว์ส่วนท่านี้ครับคือมึงกลายเป็นเบสใน Minecraft ครับมันจะเอาเอาคือมันเอาตัวมึงครับมาลอยวนรอบหัวมึงครับคือมึงใช่เลยครับไอ้เหี้ยเบสใน Minecraft ท่านผู้ชมครับพวกมึงเคยเห็นพวกอวตารตัวสูงไหมครับที่มันชอบเอาแพ็กเกจอาร์โทมาใส่มั่วๆจนแม่งตัวสูงแล้วแบบมึงหมั่นไส้ไหมมึงกด emote นี้ใส่มันครับ คือกูไม่เข้าใจจุดประสงค์ของ emote นี่วะ <laughs> ทำไมวะมึงจะตัวสูงขึ้นไปทำไมวะ emote นี้ครับผมแนะนำให้คุณใช้กับคนที่คุณหมั่นไส้ครับเพราะว่า ไอ้เหี้ยมันกระโดดถีบเลย หากคุณคิดว่าการโบกมือของ Roblox เนี่ยมันธรรมดาเกินไปครับคุณลองโบกมือแบบนี้ดูครับตลอดการใช้ชีวิตของผมมาสิบเก้าปีครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวิดีโอเกมที่กูเคยเห็นมาเลยครับ ท่าถัดมาครับกับท่า obby ครับคือมันจะเอาหัวมึงเนี่ยไป obby กับสัดสัดส่วนร่างกายของตัวมึงครับซึ่งกูไม่เข้าใจว่ะมึงกูกูไม่เข้าใจว่ะช่วยกูด้วยพวกมึงเพื่อนกูกลายเป็นส้วมไปแล้ว ท่านผู้ชมครับหากท่านผู้ชมรักใครสักคนหนึ่งครับให้ท่านผู้ชมกด emote นี้ใส่เขาครับมันทำให้มึงโดนแบนครับเนื่องจากว่ามึง online dating ครับ หากท่านผู้ชมเป็นแฟนหนัง Transformer ครับผมแนะนำให้คุณใช้ emote นี้ครับเพราะว่า emote นี้มันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นรถ ไอ้เหี้ยมันอย่างเหี้ยเลยมึงดู สภาพน้อยสัตว์
จะดื่มนมไปแค่ไหน นมเธอก็ไม่ใหญ่ขึ้นหรอกนะ
emote ที่ผมเจอเนี่ยก็มีประมาณเลยครับก็มันแปลกไหมก็ก็ก็โคตรแปลกเลยครับแต่ถามว่ามันสนุกไหมบางอันบางอันเนี่ยที่ผมมองว่าแปลกแต่มันดูโอเคเนี่ยผมก็มาจัดอยู่ในเกณฑ์พอรับได้ครับแต่อีการนั่งขี้ไอ้โกงตูดเนี่ยกูไม่โอเคครับคือผมมองว่าบางอันเนี่ยมันดูแบบมันดูไม่ค่อยเหมาะสมกับเกมเท่าไหร่ครับมันควรจะมีการแบบเช็คหรือจัดอายุหรือทำเหี้ยอะไรสักอย่างก็ได้กับ emote พวกนี้หน่อยครับเพราะว่าบางอันเนี่ยครับมันทำออกมาได้ไม่เหมาะสมจริงครับรวมถึง emote หลายอันเนี่ยก็มีการละเมิดลิขสิทธิ์หรือก๊อปตามกันมาครับแบบกูเห็นเต็มไปหมดครับ emote ซ้ำกันเนี่ยคือเหมือน Roblox เขาไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้เลยครับก็เอาเวลาไปทำอะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่าครับผมก็อยากร้องเรียน Roblox เรื่องนี้เหมือนกันว่ามึงช่วยดู emote พวกมึงหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ยก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้มากๆนะครับเพราะว่าแบบเอาจริงคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้เวลาทำนานมากนะเพราะว่าแบบก็แค่กด emote เต้นแล้วก็ตัดต่อนิดหน่อยแค่นั้นเองครับแต่คลิปนี้เนี่ยผมสนุกในการทำมันมากเพราะ emote แต่ละอันเนี่ยแบบบางครั้งกูนั่งขำแบบมึงตอนกูตัดต่อกูขำนานมากอะกับไอ้ขี้อะมึงกูขำแบบขำโคตรนานเลยครับซึ่งหากใครอยากลองใช้ emote พวกนี้เนี่ยก็ก็คุณก็ไปลองใช้ได้ครับแต่คือกูไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าแบบ เป็นมึงมึงอยากขี้ต่อหน้าคนทั้งเซิร์ฟไหมเชื่อกูไหมมันจะมีคนคอมเมนต์ตอบว่าอยาก เอาเป็นว่าครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็น่าจะบ่นแค่นี้แหละ ก็ไปกูไปแล้ว bye โชคดีครับท่านผู้ชม
ごめん、天内。俺は今、お前のために怒ってない。誰も憎んじゃいない。今はただただ。